พรานดุกครับ หมานไหมครับรอบนี้
หมาน หมาน หมาน
หมาน หมานครับ โอ้ คือกันครับ ครับ มาดูน้าเก๋ครับ กับช่องน้าเก๋อีสานพอกระเทิน วันนี้มาดักแถวบ้านผมก็ได้มากับน้าเก๋ดาเนาะ
ครับ 3 วันติดแล้วเนี่ย
<laughs> น้าเก๋บอก 3 วันติดยังไม่ได้นอนเลย
หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วเนี่ย
ครับผม สำหรับพรานหล่อนตอนเช้า โอ้โห ตัวใหญ่อีกแล้ว แหม
กินลึกด้วย
ตัวนี้น่าจะได้โลอยู่ครับ สำหรับพรานอาร์มตอนเช้าก็หมานเนาะ สำหรับผม ยอดครับ แหม ร้อยพัน ดูตัวครับ ดูตัว สวัสดีครับ อยู่กับผม หากินริมคันนาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงกว่าแล้วครับ มืดแล้ว วันนี้ก็เอามา 30 คันครับ วันนี้ผมดักน้อยเนาะ เพราะว่าผมลองใส่เหยื่อดินเหมือนเดิมครับ เพราะว่าแถวบ้าน <coughs> เห็นเขาบอกว่าปลาหมอกับปลาดุกมันออกเต็มเลยว่ะ เห็นเขามาดักลอบดักมอง เขาบอกว่าเต็มเลยพวกปลาหมอปลาดุก ผมก็เลยลองเอาเหยื่อดินมาลอง 30 คัน ครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ อยู่ทุ่งนาเนาะ ผมก็จะใส่บิ่งนี่ แค่บิ่งนี่ มันจะลองดูตรงนี้นะครับ มันมีสามบิ่ง บิ่งนี่ได้บิ่งหนึ่ง ลองดูว่าจะทันไหม ถ้าว่าทันผมก็ดักหมดสามบิ่งเนาะ เพราะมันอยู่โคก แต่ว่าตอนนี้ก็มืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว แต่ว่าในกล้องไม่มืดเท่าไหร่ครับ แล้วผมก็จีไปดักกันเลยเนาะ ไป สำหรับไส้เดือนผมจะเกาะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ย เห็นไหม ตัวหนึ่งเลย ใส่ตัวหนึ่งเลยครับ โอ้ สำหรับบิ่งนี่ที่ว่าผมจะลงไม่ได้ครับ น้ำลึกโพด <laughs> ท่วมบูทครับ เอ๊ะ อย่างดีครับ แต่ลองไปทางนู้นก่อนก็ได้นะ เหลืออยู่สองบิ่ง ดูว่ามันจะ แต่ว่าบิ่งนี่ผมดูแล้วเคียงบูทครึ่งบูทครับ ลองมาดูคันนู้นสุดท้าย คันต่อจากกัน นี่ก็มืดแล้ว <laughs> ใส่ได้ไม่พอ 20 คันเลยครับ หมานครับ <laughs> รอบกลับก็หมานเนาะ ปลาอะไรเนาะครับ ปลาช่อนครับ โอ้ มาดูเบ็ดรอบแรกกันครับ ไปจับเขียดมา <laughs> ได้ไม่พอ 30 ตัวดอก ไม่พอเบ็ดซ้ำครับ แต่ว่าจะลองมาใส่ดู เพราะว่าตอนหัวค่ำดักเหยื่อดินไม่แหละครับ ตอนกลางคืนผมจะลองใส่เหยื่อเขียดดูว่าจะคือไหม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ ไปดูเบ็ดกันดีกว่า <laughs> สำหรับคันนี้มีอาการครับ <laughs> ปลาหมอครับ สวยๆ ใส่สวยๆ สุดยอดครับปลาหมอ ปลาหมอครับ <laughs> สวยๆเลย คราวนี้ผมจะเกาะเป็นเหยื่อเขียดครับ มีอาการอีกแล้วครับ <laughs> เหยื่อดิน เหยื่อไส้เดือนครับ เหยื่อไส้เดือนอีกแล้ว ปลาหมอตัวสวยๆครับ มีอาการอีกแล้วครับ ปลาอะไรเนาะ มองมาไกลเนี่ย ตึ๊บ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  ปลาอะไรเนาะ ปลาหมอนี่ พ่อ ใส่สวยแล้วครับ ใส่สวยอีกแล้ว ปลาหมอครับ หมานครับ หมานหมานเลย มีอาการครับคันนี้ ในปลาเนาะผมดูปลาก่อน โอ้นี่ ปลาหมอครับ เหยื่อดินครับ เหยื่อดินเป็นเหตุอีกแล้ว โอ้ตัวนี้ ยังใหญ่เลย ยอดครับ <laughs> โอ้ ดูนี่ สุดยอด ปลาหมอครับตัวสวยๆเลยอู้ สุดยอดครับ ได้หลายเตี่ยมได้ปลาหมอนี่ ไปป่นเนาะผมว่าสุดยอดคือกันนะครับ <laughs> แต่รอบนี้ผมก็ ละใส่ไส้เดือนแล้วผมจะมาใส่เขียดมันนะครับ เพื่อจะได้มันตัวใหญ่ปลาดุกปลาหมออย่างงี้ครับ ปลาช่อนตัวใหญ่เป็นโลเอง บรรยากาศยามค่ำคืนครับนอนแคมป์วันนี้ <laughs> มาดูบรรยากาศครับตั้งแคมป์โอ้ ครับผม เจอ ผ่านดุกครับหมานไหมครับรอบนี้
หมานหมานหมาน
หมานหมานครับโอ้คือกันครับ ครับมาดูนาเก๋ครับกับช่อง
สวัสดีครับ
นาเก๋อีสานพอกระเทิน วันนี้มาดักแถวบ้านผมก็ได้มากันนาเก๋ดาเนาะ
ครับ3 วันติดเราเนี่ย
<laughs> นาเก๋บอก3 วันติดยังไม่ได้นอนเลย
หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วเนี่ย รอกินข้าวพี่น้อง
หมานไหมนะ
รอบเดียวนั่นนะหกตัวนะ
ครับรอบ
แล้วก็รอบยามกลับอีกสองตัว
สุดยอดครับเรามาดูกัน นี่ครับปลาดุก ตัวใหญ่ๆอย่างไว้กินข้าวครับนี่ย่างเสร็จก็จะกินข้าวกันแล้วครับ บรรยากาศตอนคืนก็โอ้สบายครับกางเต็นท์อยู่หน้าเนาะ สนุกสนานครับ ว่างๆวันหยุดวันไหลก็มานั่งเล่นกันครับ เมื่อกี้ได้ปลาไหลนอนสบายใจเลย
เหนื่อยเด้3 คืนติดมันหมดแรงเลย
3 คืนติดครับ เห็นว่าวันพฤหัสหน้านี่ก็จะไปโคราชอีก
ยังว่าอยู่ <laughs> นี่ก็ทีมงาน
<laughs> เดี๋ยวมารอดูตอนทำกับข้าวเสร็จกันเลยเนาะครับเนาะ ปลาดุกตัวใหญ่ครับ กินข้าวครับ กินข้าวคำนำกันครับ นะ กินข้าวกันดีกว่า จะเอาเนี่ยให้ดู ทัวร์
จัดจัดจัด เดี๋ยวนะอีก5 6 นาทีก็จบละ
อะไรเตะกันเลย
อังกฤษกับฟินแลนด์
อังกฤษกับฟินแลนด์โอ้ย เดี๋ยวอะไรอังกฤษแล้วเนาะ อังกฤษแล้วมาแรง ผักโหให้มาต้นๆเลย โหแต่มาหลายคนมาเหนือช้อนมาเผื่อเต็มเลย
อืม
เอาช้อนมาเผื่อแต่ไม่ได้เอาจานมาเลยจานนี้มันเรียกเอามาเลย น้ำจิ้มเป็นยังไงน้ำจิ้มมาเด้อ มะนาวมาอยู่2 ลูก มากินข้าวกัน แซ่บครับ นี่เหมือนเดิม นี่เขาก็มีนี่เขาแรงๆก็มี
โอ้เจ็บเข่า อะไรหมูทอดนี่นะ
ไอ้เขาเรียกอะไรเต้าหู้
โอ้
แกไปเจมาเขาให้มาเต็ม
เออ
แต่ว่า ก็ทำมามันก็รสชาติมันเหมือนหมูเลยนะ
เออ
เวลาเรากิน นะครับ เอามีดปาด กินข้าวครับ ถั่ว <laughs> ปลาดุกแล้วก็ไก่ปิ้ง อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ทอดครับ แล้วก็น้ำพริกเนาะผักดอง กินข้าวสามคน <laughs> แซ่บๆครับกันนักเก๋นักเก๋จัดให้อีกแล้ว
เออ
ครับอันนี้ก็พานดุก
ปวดแข้งปวดขาหมดละ
กินข้าวด้วยกันครับ
มันหมูแดดเดียว
ใช่ใช่
เหมือนหมูเลยผมกินนั่นแหละ แกแหละมา ไม่ใช่แบบถุงแบบนี้นะ ถุงปุ๋ยอ่ะ <laughs> แกแบ่งทุกคนเลย ถ้าบางคนไม่รู้ก็ว่าเป็นหมูเลยผมว่า
ไปจับตาดูเองมาทางนี้ลุกทางนี้
ไฟมันแรง
โคตรแจ่ง
มาทางนี้มาทางนี้
แจ่งจริง แจ่งแบบแจ่ง โหลเลย
ลุกขึ้นมา อ่ะพี่น้องกินข้าวกันครับ สามคนมาเนี่ย ทิศแล้วจะไปทางไหนดู หนีไปนอนเหรอวะ ปวดแข้งปวดขาหมด กินข้าวอิ่มผมว่าจะนอนแหละครับผมคงไม่ได้ไปยามแล้วเพราะว่าหมดพลังงานแล้ว3 วันติดละ
สุดยอดเลยผม จักทุกไหม
อุ้ยสุก ลุกมาลุก
สุดยอด สุก เนี่ย
พรุ่งนี้เช้าสักสามสี่ตัวนะ
ตัวนี้ในแรกแกดักตรงนั้นไม่เคยผ่านนะ ตัวใหญ่ไม่ได้แบบ ตัวแบบประมาณ หมานี่แล้วครับ <laughs> สำหรับเหยื่อดินนะ สำหรับเหยื่อดินครับสำหรับเหยื่อดิน มันหมานครับ หมอครับผม อู้ใส่มีแต่งามๆเลยครับป่นเนาะผมว่าสุดยอดเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่เคลียร์ไปเลย
เดี๋ยวพี่ไปกู้เบ็ดนู้นก่อน
รอบที่สองผมจะใส่เป็นเขียดนะ มีอาการครับคันนี้ โอ้ หนูเห็นหัวเลยครับ เห็นหัวเลย เห็นหัวเลย มีอาการ มีอาการ นู่นครับ โอ้ เป็นยังไงดิน น่าจะเป็นปลาดุกครับ ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวผมปลดให้ดูเนาะ ยกขึ้นยังไงดี โอ้ ขออนุญาตลงปลาเขาด้วย มาแล้วครับ สุดยอดครับ ไปร้อยพัน ดูตัวครับ ดูตัว สุดยอดครับ ผมบอกแล้วมันต้องเด็ด มีไส้แน่นอน นี่ กินลึกครับ ปลดไม่ได้ สงสัยต้องตัดเชือกครับ แล้วมัดใหม่ ไปครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้ว เตรียมตัวออกไปดูเบ็ดครับ <laughs> ที่ตั้งแคมป์เราเมื่อคืน บรรยากาศตอนเช้าสุดยอดครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นสูง ไปดูเบ็ดกันเลยครับ คันนี้มีอาการครับ <laughs> กำลังเดินลงรถมาเมื่อกี้นี่ ตัว เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนนะ ติดครับ นะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ อุ๊ย อุ๊ย มันหมานครับ ครับผม สำหรับพรานหล่อนตอนเช้า โอ้โห ตัวใหญ่อีกแล้ว แหม
กินลึกด้วย
ตัวนี้น่าจะได้โลอยู่ครับ สำหรับพรานอาร์มตอนเช้ากับหมานเนาะ สำหรับผม วันนั้นเมื่อวานไม่เห็นลงงาน เมื่อวานลาย
ๆ เรียนไปทุกวัน
พระนี่ ครับผม สำหรับตอนเช้า ของผมก็ได้ไม่กี่ตัวเนาะ ของพันดุกก็แล้วก็ช่อนใหญ่หนึ่งตัว
ตัวหนึ่ง
เออ ทิดแลมาพอดีเลย
<laughs> ครับ โอ้ มันหย่อนแสง สำหรับในเก๊ก็หมานครับ <laughs> เต็มหมวงอีกแล้ว ไม่ไหว โว้ มาดูของพันเลครับนี่ สุดยอดอีกแล้ว พันเลรุ่นนี้แล้ว ปลาอะไร
ปลาหญ้า
ปลาหญ้า นี่นายกของนักเรียนดูดู แค่รอบเช้าครับ เอ๊ะ ที่นี่ ไม่เงี้ยตัวนี้ครับ ใหญ่ครับ อู้ มองไม่ค่อยเห็น นี่ นี่ เกือบโลแล้วมั้งผมว่าตัวนี้ โอ้ย เต็มถุงเขียว ยอด สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ